สวัสดีครับผม บ่าวภูไทครับ ตอนนี้ก็อยู่ในงาน เกษตรแฟร์ มหาวิทยาลัยราชมงคล วิทยาเขตอีสานสกลนครครับ มา เลาะหาซื้อต้นไม้ครับตอนนี้ มีร้านขายแนวกินหลายหลายครับ เดี๋ยวเลาะซื้อของแล้วก็ เราไปเบิ่งต้นไม้ครับวันนี้
เอา สองอันครับ ตรงกลางบอก โอเคโอเค เอ๊ะกระทันอยู่
นี่ครับต้นไม้ก็หลายหลายมี กล้วยไม้พร้อม
ไปลักลีล่ะ
เสียงอะไรดังจักหน่อยนะครับเสียงเพลงอะไรกบ
เขามีโผล่มาแล้วยังแต่ไทยครับ
กล้วยไม้ก็งามๆครับนี่ มีผู้ด่างพร้อม เดี๋ยวซื้อกงโมงกัน
เอาต้นเป็นลูก ได้ไหมได้ไหม พร้อมกิน
ของกินเล่นบ่
พร้อมกินเลย
มะขามหวานที่แถมบอกเอ๋ มะกรูดหอม
แข็งแรงแล้ว
ต้นมันสูงติดไว้มันแข็งแรงได้ ยุงเอสมันเจ็บเอว ได้ครับบ่อยนั่นนี่เราเนี่ย
ต้นกระเท้าหายพร้อมครับนี่นะ นี่ก็โลกสีเข้าน้อยก็ได้โอ้ได้การ นี่ครับมีร้านขายข้าวปุ้นพร้อม มาเด้อนี่สั่งข้าวปุ้นมากินครับตัวนี้ มาครับกินข้าวปุ้นน้ำเดียว แล้วก็หาเบิกกุ้งไม้กับมือครับตัวนี้ก็